สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นำเสนอการตรวจซ่อม Aconautic AN 2181 DVD Progressive Scan เครื่องเล่น DVD ฟังเพลงดูหนังว่าอะไรทำนองนี้ดูหนังฟังเพลงเนาะ ตัวนี้ซื้อมานานแล้วล่ะ สมัยที่ยังไม่มี USB port มีแต่ MP3 กับ CD ธรรมดา ก็ดูเรื่องความเก่ากึกมันขนาดไหนนะ เทคโนโลยีในขณะนั้นยังไม่เข้าไปถึงบลูทูธแล้วก็ USB port ก็ดูไว้นะครับ ตัวนี้มีปัญหาคือถาดไม่ออก ถาดไม่ open แล้วก็ไม่ close เล่นไม่ได้นะครับ ตัวนี้ตั้งแต่สมัยนู้นเนี่ยมี DVD SVCD Super VCD VCD ธรรมดา CD MP3 อะไรทำนองนี้ยกเว้น USB port นะ แล้วก็บลูทูธ ไม่มี เพราะมันเพิ่งจะมาดังทีหลัง มาใช้กันงานทีหลัง แล้วก็ปุ่ม eject ตัวนี้ก็ พังแล้ว นะ ปุ่ม stop ก็พัง แต่ว่าตัวนี้เราใช้ ไม้จิ้มฟันกดลงไปที่ button switch ที่อยู่ข้างในได้ให้ทำงานได้นะครับ ตัวนี้อีกไม่นานก็คงพังอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันที่ใช้ไม้จิ้มฟันกดนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นช่องเสียบไมโครโฟนตามมาตรฐานนะครับ ขนาดไซส์มาตรฐาน ตัวนี้เป็นสวิตช์ on off ไมโครโฟนแล้วก็เร่ง volume ถ้าหมุนตามหมุนไปเครื่องหมายบวกว่า volume ก็จะเพิ่มมากขึ้น เสียงก็จะดังดังมากขึ้น เป็นคาราโอเกะซะด้วยนะทันสมัยสมัยนู้นนะ ลุงก็จะเอามาดัดแปลงใช้เป็นตัวใช้กับ USB port เป็นของอัน หัวรุ่นเก่านะครับ อันนี้ก็ รุ่นอะไรนะ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ รุ่นหัวดีอ่านอะไรก็ออกอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ซื้อมานานแล้วล่ะตอนนี้ก็เก็บไว้ในกรุ วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยาม พอมีเวลาว่างก็เอามา สำรวจอุปกรณ์ภายในก็พบว่าไอตัว มอเตอร์ไดของตัว CD แผ่น CD นะน่าจะไปแล้ว นะครับ ไม่ขยับเลย แต่ภาค power supply ของตัวเนี้ยของเครื่องนี้ยังดีอยู่นะ เมื่อภาค power supply ดี ภาคขยายก็น่าจะดี สามารถนำมาใช้กับตัว USB port แล้วก็ไมโครโฟนได้ เพื่อที่จะ เอาไปประสานกับตัวเครื่องเสียงญี่ปุ่นที่ลุงซื้อมานะ ทำให้เกิดการ บันเทิงเริงรมย์ได้ภายในสถานที่อยู่อาศัย ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องเล่นซีดีราคาแพงๆเอาของอย่างเงี้ยมาทำนะครับ ก็ประหยัดเงินดีนะทำแล้วก็มีความสุขความสบายใจเพราะว่าเราไม่เสียเงินนะ เสียเงินนิดๆหน่อยๆแค่หลักร้อยซื้อสายอะแดปเตอร์ซื้อหัว USB ทำนองนี้เอามาทำ ช่วยให้คนแก่คลายความเหงา เศร้าซึมลงไปได้นิดๆหน่อยๆนะครับสวัสดีครับ